I got this picture in my closet. It's gathering dust right now. And the edges have been folded once or twice. It doesn't look the same no more, 'cause the sun has made it pale. I used to have it hanging on my wall some time ago. A picture of you. You're standing by that window, playing your guitar. And if I close my eyes, I can almost hear your song. A picture of you. A picture of you. And I remember every day that I spent with you. The look you had upon your face when I said goodbye. I don't know why I let you go, but I was young and dumb. And all that I have left from that time is a picture of you. I could talk to you for hours, and we stay up all night. And when morning came, we'd make breakfast in bed. I don't know why I threw away what we had. What's wrong with me? I don't know why I threw it all away. And I remember every day that I spent with you. The look you had upon your face when I said goodbye. I don't know why I let you go, but I was young and dumb. And all that I have left from that time is a picture of you. A picture of you.
Is a picture of you. Yeah. And I remember every day that I spent.
น้ำประปาที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่ะกินได้นะคะ แต่ว่าก็บางคนเขาก็ไม่กินค่ะ เพราะว่ามันก็ยังมีความเป็นน้ำประปาอยู่ค่ะ ของบ้านเรานี่นะคะ ก็จะซื้อเป็นแบบตู้กดน้ำใช่ไหมคะ กับอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้กินได้ก็คือมันจะมีตรงนี้ค่ะเป็นปุ่มปรับนะคะ คือตรงนี้ค่ะ ถ้าเราปรับไปที่ตัวนี้น้ำจะเป็นแบบธรรมดา แล้วพอปรับมาตัวนี้ ก็จะเป็นแบบน้ำแรงๆนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นอันนี้ จะเป็นน้ำที่ผ่านเครื่องกรองแล้วก็กินได้ค่ะ ซึ่งตัวกรองอยู่ตรงไหน อยู่ในนี้ค่ะ นี้ค่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวกรอง นี่ก็จะเป็นที่หัวใส่ตัวกรองนะคะ อันนี้ค่ะคือไส้กรอง ตรงนี้ค่ะจะเป็นที่ปรับอุณหภูมินะคะ ถ้าเราหมุนไปทางนี้สุดมันจะเป็นน้ำอุ่นๆ แต่ถ้าเราจะแบบน้ำธรรมดาน้ำเย็นก็ประมาณตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นน้ำเย็น
That I spent with you. The look you had upon your face when I said goodbye. I don't know why I let you go, but I was young and dumb. And
เจสซี่จัง เจสซี่ครับ เจสซี่นะคะก็เป็นแมวจากรัสเซียค่ะ มาจากบ้านเดียวกับคาน ก็คือตอนที่ตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราทำฟาร์มแมว โกลเด้นนี้ดีกว่า ก็เลือกมาคู่หนึ่งก่อนค่ะ ก็คือคานกับเจสซี่ ก็เนี่ยค่ะน้องเจสซี่ก็ไปอยู่ที่เมืองไทยมาที่บ้านคุณตาคุณยายมา6เดือน 6 เดือน 7 เดือนนะคะ อยู่พร้อมน้องคาน แล้วก็บินมาที่ญี่ปุ่นพร้อมน้องคานเลยค่ะ เรียกว่าเป็นคู่แรกของบ้านเราเป็นคุณแม่คนแรก เจสซี่เขาก็จะมีจุดเด่นนะคะ ตรงที่ตา สีตาเขาแบบเป็นสีเขียวที่สวยมาก แล้วก็คือตอนที่เขาอยู่รัสเซียเนี่ยเขาจะกลมกว่านี้มากเลยนะคะ พอไปอยู่เมืองไทยอะกลายเป็น แมวขนหายอะไรไปไม่รู้ แล้วก็เนี่ยมาอยู่ญี่ปุ่นก็โอเคดูดีขึ้นมา เจสซี่นี่ก็เป็นแมวนิสัยดีมาก ก็คือเขาเรียกว่า แบบค่อนข้าง เลี้ยงง่ายมาก ขี้อ้อนติดคนค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรเลย แล้วก็เลี้ยงลูกก็เก่งด้วย คลอดลูกก็ง่าย เป็นคุณแม่ที่ดีมากๆค่ะ เจสซี่เนี่ย คือแมวที่เป็นแม่พันธุ์นะคะ อย่างน้องเจสซี่เนี่ยนะคะ ก็คือจะให้เขาท้องปีละ1ครั้งค่ะ ก็คือประมาณช่วงที่อากาศมันแบบไม่ร้อนแล้วนะคะ ก็ประมาณเดือนกันยาอะไรเงี้ยค่ะ จะพอดีพอดี ถ้าเกิดช่วงหน้าร้อนมันจะแบบทรมานเกินไปอะที่นี่ แล้วก็จะท้องได้ถึงอายุ7ขวบค่ะ ตอนนี้เจสซี่3ขวบแล้ว ก็จะมีลูกได้อีกประมาณ4ครั้งนะคะ ก็จะ retire จากการเป็นคุณแม่ค่ะ ป๊าป่าอยู่บ้านนี่คือทำงานที่บ้านนะคะ ก็นั่งเฝ้าคอมอย่างเงี้ยค่ะ
Doesn't look the same no more, 'cause the sun has made it pale.
คือเมื่อกี้ค่ะ โรงพยาบาลสัตว์เขาโทรมาว่าลูน่าจังคลอดแล้วนะคะ เนี่ยกำลังจะออกไปรับลูน่าจังกลับบ้านค่ะ เด็กๆปลอดภัยค่ะ
You're standing by.
กลับบ้านเรานะ เด็กๆ3ตัวค่ะ ลูกของลูน่า
If I close my eyes, I can almost hear your song. A picture of you.
เด็กๆสีเงินนะคะ เรียกว่าสี silver แล้วก็ตาจะเป็นสีฟ้าทั้ง3ตัวเลยค่ะ เหมือนแม่ คือเราต้องให้ลูน่ากับลูกๆอยู่ในนี้ก่อนนะคะ เพราะว่ายังเล็กมากๆ เดี๋ยวรอเขาโตอีกหน่อยค่อยเปิดออกมาให้มาอยู่กับลูกๆของเจสซี่
Look you had upon your face when I said goodbye. I don't know why I let you go, but I was young and dumb.
ลูน่าจัง เก่งมากค่ะลูก ต้องไปนอนโรงพยาบาลเหงาเนาะ อยู่บ้านเราแล้วนะคะ เดี๋ยวมาม่าค่อยมาดูนะว่าลูกหนูผู้หญิงผู้ชาย เด็ก1เดือนมาดูเด็ก1วันนะคะ ไซส์ต่างกันมากเลยค่ะ นี่เด็ก1เดือน เมื่อก่อนหนูก็ตัวเท่าเขานั่นแหละลูก คือต้องเอาที่กั้นตรง ไม่ให้เข้ากรงอ่ะเพราะว่าลูกของเจสซี่อะค่ะ ซนมากเลยจะแบบเอาหัวเข้าไปในกรงไปหาลูน่าข้างใน เลยแบบเอาอะไรมากันได้กันไว้ก่อน วันนี้ส่งของไปเมืองไทยนะคะก็ต้องรีบแพ็คเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวไปรษณีย์เขาจะมารับแล้วค่ะ
さよなら。
นี่นะ ไปทำอะไรอะลูก อะไรอะคะ
なん
ดังโกมุชิ
うん。だってこの
โอ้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 แล้วหนูเอามาจากไหนอะลูก เอามาจากโรงเรียน โอ้ยเอาน้องวางไว้เอาน้องวางไว้เออ ตายแล้วไปเอาดังโกมุชิมาจากโรงเรียนซะงั้นไหนดูซิลูกไหน ไหนขอดูดังโกมุชิหน่อย เอาน้องเขาตายหรือยังเนี่ยลูก
うん？こっちも。
น้องเขาตายแล้วไหมอะ
バイバイ。
ตายแล้วเนี่ยหนูเอาซากเขามา
あ、またか。
เอาทำหลุมศพให้อีกเอา
It's gathering dust right now, and the edges have been folded once or twice.
อันนี้หนูจะกินรสอะไรลูกคุกกี้แอนด์ครีมจริงๆมะมา
これって何？
ซื้อมาให้นิคุกินรสนี้แต่หนูกินก็ได้
これ誰の？
กินได้กินได้พอดีนิคุเขาชอบรสนี้ไง
え、これ食べた？
แต่นิคุกินไปแล้วอันหนึ่ง กินได้จ้ะ ลินาชอบรสอุ้ยหก อุ้ย ของมาม่าจะกินรสลัมเรซินรสลูกเกด
うん。
Picture of you. A picture of you. And I remember every day that I spent with you. The look you had upon your face.
เคยสงสัยไหมคะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้เงินเดือนกันเท่าไหร่ เพราะว่าแบบเห็นข้าวของอะไรของเขาแพงใช่ไหมคะ นี่ค่ะมีก็ซื้อหนังสือเล่มนี้มา อันนี้คือหนังสือที่ซื้อมาให้เลโอนะคะ ก็จะออกแนวการ์ตูนหน่อย แต่เป็นหนังสือเกี่ยวกับอาชีพของคนญี่ปุ่นค่ะ ชื่อหนังสือว่า อาชีพและเงินเดือนของญี่ปุ่นนะคะ หน้าตายังกับการ์ตูนเลยใช่ไหมคะ คนไม่รู้ก็จะแบบ อ้าว นี่มันหนังสือการ์ตูนเหรอ ไม่ใช่ค่ะ อันนี้คือ หนังสือที่เหมือนกับว่าให้เด็กเอาไว้ดูได้ค่ะว่าแบบเขาสนใจอยากเป็นอาชีพอะไร แล้วก็มาอ่านข้อมูลในนี้ได้ อันนี้ไม่ใช่ตัวละครการ์ตูนนะคะ นี่คือตัวที่บ่งบอกอาชีพค่ะ เช่นอันนี้นะคะก็จะเป็นอาชีพหมอฟันค่ะ ดูหน้าตาค่ะ โอ้โห น่ารักมาก แล้วเขาก็จะบอกว่าเงินเดือนนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 600,000 เยน ซึ่งวิธีการคิดเป็นเงินบาทก็คิดง่ายๆ คือคูณด้วยจุดสามก็จะประมาณ 180,000 บาทค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีบอกนะคะว่าถ้าเริ่มเป็นแรกๆเนี่ยอาจจะได้ประมาณ 300,000 กว่าเยน และ ถ้าแบบได้เยอะๆ คนได้เยอะก็ประมาณ 900,000 กว่าเยนนะคะ ซึ่งก็ประมาณ 2-3 แสนบาทค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหมอเหมือนกันนะคะ คือสูตินารีแพทย์ค่ะ ได้เงินเดือนนะคะ ประมาณ 1,300,000 เยน ก็เกิน 300,000 บาทอะค่ะ แสดงว่า หมอเป็นหมอ สูติเนี่ยจะได้เงินเยอะกว่าหมอฟันนะคะ อันนี้ดูจากรูปแบบดูมีความแข็งแกร่งมาก ทายสิคะว่านี่คืออาชีพอะไร อันนี้คืออาชีพรัฐมนตรีนะคะ นายก ได้เงินเดือน 3 ล้านกว่าเยน ก็แปลว่าเดือนละล้านกว่าบาท เอ๊ะ งง นี่คือ เอ๊ะ ขนาดนั้นเลยเหรอคะเนี่ย เพิ่งรู้ ได้เยอะมากไปไหม หรือยังไง แต่ก็ได้งั้นจริงๆ เพราะว่าเขาบอกว่า ตรงนี้เขียนว่า ถ้านับเป็นแบบรายปีก็จะได้แบบปีละประมาณ 40 ล้านเยนเลยเหรอ แล้วก็นี่คือตำรวจนะคะ ตำรวจเนี่ยตอนจบใหม่ๆก็อาจจะได้แบบส่วนใหญ่ทุกคนจะอย่างนี้ค่ะ พอจบใหม่ๆจะได้แบบไม่เกินแสนบาทอะค่ะ ประมาณ 2-3 แสนเยน และทีนี้พอเริ่มอายุมากขึ้นก็จะประมาณ 490,000 เยน หรือประมาณ 150,000 บาทค่ะ ตำรวจของที่นี่นะคะ พนักงานดับเพลิงก็ได้ประมาณพอๆกันกับตำรวจนะคะ ก็แสนกว่า ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวเลขที่เขียนในหนังสือเล่มนี้มันไม่ใช่แบบว่าทุกคนได้อย่างนี้นะคะ มันคือค่าเฉลี่ยของในอาชีพนั้นๆ นั่นหมายความว่าบางคนอาจจะได้แค่แบบ 200,000 กว่าเยนด้วยซ้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันไม่ใช่ว่าจะได้อย่างนี้ทุกคนนะคะ และนี่คืออาชีพนักการเมืองค่ะ นักการเมืองเนี่ยได้เยอะนะคะเนี่ย เดือนหนึ่งได้เป็นแบบ ล้านเยนเลยเหรอ โอ้โห ถือว่าเป็นอาชีพที่ได้เงินเยอะเลยนะคะ ถ้าเทียบกับแบบอาชีพทั่วๆไปก็ 400,000 เยน 300,000 เยนก็ว่าไปอะค่ะ และมันจะมีอาชีพหนึ่งที่เขาก็ว่าเป็นอาชีพที่มั่นคง คือเป็นเหมือนกับเรียกว่าไงคะ ข้าราชการทำงานตามพวกแบบตามเขตตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ งานนี้นะคะจะได้เงินประมาณ 400,000 เยนค่ะ ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าเริ่มต้นเนี่ยก็ได้น้อยอะค่ะ 200,000 กว่าเยน แล้วก็ต้องทำงานไปเรื่อยๆถึงจะได้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็คือถ้าดูคร่าวๆแล้วคือคนญี่ปุ่นเนี่ยจะได้เงินเดือนประมาณเดือนละแสนกว่าบาทต้นๆค่ะ แล้วถ้าเป็นคนทำงานตามร้านอาหารอะไรอย่างนี้ล่ะ เช่นอันนี้บาร์เทนเดอร์นะคะ ก็จะได้ประมาณ 200,000 กว่าเยนค่ะ 60,000-70,000 บาทค่ะ ซึ่งงานด้านบริการอะไรอย่างนี้อาจจะได้เงินไม่มากนะคะ เป็นงานบริการร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าในส่วนของเกี่ยวกับกีฬาค่ะ อาชีพนักซูโม่เนี่ยได้เงินเยอะนะคะ เดือนหนึ่งแบบ 1,500,000 เยนโดยประมาณเลยค่ะ ก็สัก 400,000-500,000 บาทอะค่ะ อันนี้ก็อย่างที่บอกว่าก็แล้วแต่คน เพราะบางคนถ้าแบบว่า ไม่ได้แข็งไม่อะไรยังไงเลยก็ได้น้อย แต่อย่างเช่นคนที่เขาเริ่มใน เล่นซูโม่ใหม่ๆเดือนแรกอาจจะได้แบบ 70,000 เยนอะไรเงี้ย หรือประมาณไม่ถึง 30,000 บาทอะค่ะ คือมันก็ต้องค่อยๆไต่เต้าขึ้นไปตามความสามารถ ทีนี้ลองเทียบระหว่างนักบินนะคะ เป็นรูปแบบรูปเข้ามากเลย เป็นนกสวยอะ แล้วก็ได้เงินประมาณ1,200,000 เยน และเทียบกับ พนักงานขับรถไฟนะคะ ประมาณ 300,000 กว่าเยนค่ะ แต่มีเด็กหลายคนที่เขาชอบรถไฟแล้วก็อยากทำงานเป็นคนขับรถไฟนะคะ เงินเดือนก็โอเค ถือว่าอยู่ในระดับที่แบบโอเคทั่วๆไปค่ะ คนขับรถบัสนี่ก็ได้ประมาณคนขับรถไฟเลยค่ะ ประมาณ 300,000 กว่าเยนค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะ เงิน ได้ระดับนี้มันก็ต้องทำงานมาในระดับหนึ่งมีประสบการณ์แล้วค่ะ เริ่มต้นเนี่ยส่วนใหญ่จะแบบ ไม่ถึง 4-5 หมื่นบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยเฉลี่ยนะคะ คนญี่ปุ่นเนี่ยจะมีรายได้เท่าไหร่ จากที่ได้ไปตรวจสอบข้อมูลของปีล่าสุดนะคะ คือเขาคิดเป็นปีนะคะว่าปีหนึ่งมีรายได้ 4 ล้านกว่าเยน ซึ่งหารออกมาแล้วก็ตกประมาณเดือนละ 360,000 เยน คิดง่ายๆก็คือประมาณแสนบาทต้นๆค่ะ อันนี้คือเงินเดือนเฉลี่ยนะคะ ของคนญี่ปุ่นทั่วๆไป ซึ่งมันไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะมีเงินเดือนเท่านี้นะคะ บางคนก็แบบอาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้ อาจจะแบบไม่ถึงแสน ซึ่ง พูดเลยว่ามันอาจจะทำให้การใช้ชีวิตที่นี่จะยากนิดนึง เพราะว่า ค่าเช่าบ้าน ค่าอะไรมันจะแพง ค่าใช้จ่ายมันจะสูง เพราะฉะนั้นถ้าได้เงินเดือนระดับประมาณแสนหนึ่งนี่คืออยู่ได้แบบ ยังไงเนี่ย ก็อยู่ได้เลยค่ะ ถือว่าอยู่ได้แบบโอเคเลยทั่วๆไปเลย ก็ถ้ามาทำงานญี่ปุ่นก็จะได้เงินเดือนประมาณนี้ ก็อยู่ที่ญี่ปุ่นได้อย่างแบบ โอเคค่ะ ไม่ขัดสนไม่อะไรมาก แต่ก็แล้วแต่ที่ที่อยู่นะคะ ถ้าไปอยู่ในแถบโตเกียวแล้วแบบต้องเช่าบ้านราคาหลายแสนเยนนี่มันก็จะอยู่ไม่ได้นะคะ มันแล้วแต่ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดนี่คือแบบชิลๆเลยค่ะ
Every day that I spent with you, the look you had upon your face when I said goodbye. I don't know why I let you go, but I was young and dumb, and all that I have left from that time is a picture of you. I could talk to you for hours.
เมื่อตอนกลางวันเราก็เพิ่งส่งของไปนะคะ แต่ว่าของใหม่มันก็มาแล้วค่ะ มันก็รกเหมือนเดิม คือก็คิดเหมือนกันนะคะว่าหรือเราจะซื้อแบบ ตู้คอนเทนเนอร์สักตู้หนึ่งแต่วางตรงไหนอันนี้ยังคิดไม่ตก แล้วก็จะยังไงมันจะทำให้บ้านเราแบบทัศนียภาพไม่สวยหรือเปล่าอีกอ่ะ ก็อยู่กันแบบรกๆนี้ไปก่อนสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน่
The look you had upon your face when I said goodbye. I don't know why I let you go, but I was young and dumb, and all that I have left from that time is a